เลือกไปดูช่องที่ที่เราสนใจ แล้วก็ไปดูเปิดใจกับคนที่ เราอยากจะเข้าช่องเล็กเพราะอะไรเพราะว่าช่องเล็กก็คือคนน้อยไงนะเราก็ได้เข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ได้ง่ายและบางทีเราก็ได้ขึ้นช่องด้วย ส่วนไปห้องใหญ่ไม่มีโอกาสหาแต่ได้ได้สิ่งคือได้ความรู้เราไปช่องใหญ่เพื่อเอาความรู้แล้วเราไปช่องเล็กเพื่อมีปฏิสัมพันธ์แล้วก็เอ่อไปอยู่ในช่องเล็กเพื่อเพื่อเราจะได้เอ่อ ฝึกฝนตนเองในการที่จะขึ้นไลฟ์ของตัวเองเนี่ยค่ะเนาะสวัสดีคุณแก้วมณี ชุมชนเข้มแข็งสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ นี่คือทุกคนต้องต้องจัดสรรเนาะและอีกอย่างหนึ่งตอนแรกที่หนูเห็นไม่ว่านอกชุมชนหรือในชุมชนก็กลัวกลัวการขึ้นไลฟ์กลัวช่องจะจะบินอะไรอย่างเงี้ยกลัวจะใส่ติดปีก <laughs> กลัวว่าช่องจะติดปีกแต่หนูอยากจะพูดว่ากลัวทำไมล่ะคะในเมื่อ ในเมื่อ TikTok เขาสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันเราเพราะว่านี่มีกฎเกณฑ์ใหม่ๆมา
ที่เราพอใจ นะเราจะได้อย่างพอใจนะถ้าเราขยันนะคะเราต้องผ่านการเริ่มต้นให้ได้นะคะเนาะเราต้องผ่านการเริ่มต้นให้ได้ เราเรียนเราเรียนหนังสือกว่าจะจบใช้เวลาตั้ง หลายปีนะมากๆนะคะอย่างจบม หก ก็ต้องปาไป ไปห้าหกปีใช่ไหมกว่าจะเรียนจบมหาลัยมันก็ปาไปตั้งโอ้ย เป็นสิบถูกไหมคะเพราะนั้นเราจะเข้ามาทำมาหัดไลฟ์สดอันนี้ถือว่าเป็นการไปโรงเรียนนะเนี่ยการฝึกตัวเองการเรียนเรียนรู้เนาะเราเราจะมาทำแค่สองวันสามวันวันหรือว่าเดือนสองเดือนแล้วนำมาเราโอ้ย ไม่เห็นได้อะไรเลยไม่ใช่หรอคะได้เรามีแต่ได้ค่ะได้พัฒนาตัวเองได้พัฒนาทักษะตัวเองนะคะ บางคนอาจจะมีข้อแม้ว่าโอ๊ยฉันพูดไม่เก่งเหมือนเธอนี่โอ้ยนะคะ ทุกคนมีการเริ่มต้นทุกคนเลยค่ะนะ เราก็เก่งในแบบของเราเราชินกับสิ่งไหนนะเราทำมัน